สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมวิทย์ครับ
ผมนัทศักดาธรครับ
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงโชว์แต่ละคนนะฮะ ของผมเนี่ยเต้นครั้งนี้มันเป็นเต้นที่พิเศษ คนอาจจะไม่เคยเห็นที่ผมเต้นแบบนี้มาก่อนนะครับ
ในส่วนของนั้นเราก็จะมาในมาดสุขุมสุขุมที่รักดนตรีนะครับถ่ายทอดเพลงแบบบาดลึกเข้าไป
อืม อืม อ่ามาถึงของนายตุ้ย แน่นอนอยู่แล้วว่าแนวตุ้ยเนี่ยเป็นแนวป๊อปร็อกนะครับ
เรียกว่าเป็นช่วงที่ระเบิดความมันกันเลยทีเดียวแล้วอาจจะได้เห็นตุ้ย
ใช่ครับ
battle คนนั้นคนนี้ใช่ไหมอืม
อ่า สนุกแน่นอนครับ
ของน้องนัททิวนะครับก็มาในลุคเจ้าชายเกาหลี แล้วก็ดนตรีก็เสริมเขามากเป็นดนตรีแนวออเคสตรา
อืม
มีเครื่องสายมีอะไรออกมาให้แบบโรแมนติก
Aof นะครับกระรอกน้อยนะครับเขาพกความอลังการงานสร้างมาเต็มเวทีนะครับ
คนสุดท้ายนะครับ น้องซานิของเรามาในแนว Stylish Rock และที่สำคัญซิงเกิลใหม่ล่าสุดกับเพลง
โอ
Fair
้
เต็มที่ใน หก รูปแบบนี้พร้อมกับสิ่งอื่นๆเซอร์ไพรส์ที่เราเตรียมไว้ให้ทุกคนด้วย
ครับ จองบัตรได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะครับ
ยกหูโทรศัพท์กดที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 กด สี่ คอนเสิร์ต Krungsri The Winners Project
Victory of the Winners แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน